ถ้าเกิดท่านไหนที่มีหนี้สินพลุงพลังอยู่ แล้วก็รู้สึกหนักอกหนักใจในเวลานี้ แน่นอนครับว่ามีหนี้ก็ต้องจ่ายเช่นเดียวกัน แต่ทีนี้ถ้าเกิดท่านไหนจ่ายไม่ไหวจริงๆ ด้วยสภาพเศรษฐกิจที่อาจจะทำให้รายได้ของท่านลดน้อยลง OT ที่เคยได้ก็ไม่มี โบนัสที่เคยมีก็ไม่ได้ การปรับขึ้นเงินเดือนก็ไม่มีแถมบางบริษัทโดนหั่นเงินเดือนลงมาอีกเนี่ยแล้วขณะเดียวกันอนาคตหน้าที่การงานก็ยังไม่แน่ไม่นอนด้วยว่าบริษัทของท่านจะมีเลย์ออฟออกไปหรือเปล่า ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ครับ ทั้งรัฐบาลโดยกระทรวงการคลัง ทั้งธนาคารแห่งประเทศไทย ก็รับทราบปัญหาดี แล้วก็ต้องการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือน ดังนั้นก่อนหน้านี้ก็เลยมีการออกโครงการมา ใช้ชื่อว่าคุณสู้เราช่วยในเฟสที่1นะครับ แต่ทีนี้โดยเงื่อนไขหลักเกณฑ์คุณสู้เราช่วยเฟสที่1เนี่ยปรากฏว่ายังมีลูกหนี้หลายคนที่ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ ก็เลยทำให้มีการปรับปรุงในส่วนของหลักเกณฑ์ใหม่ เพื่อให้ครอบคลุมลูกหนี้มากขึ้นด้วย 2 มาตรการเดิม แล้วบวกเข้าไปอีก 1 มาตรการใหม่ 2 มาตรการเดิมที่มีการปรับปรุงหลักเกณฑ์ก็คือ จ่ายตรงคงทรัพย์กับจ่ายปิดจบ ส่วนมาตรการใหม่เอี่ยมอ่องที่มีการประกาศออกมา ก็คือมาตรการจ่ายตัดต้นนะครับ ผมไล่เรียงทีละมาตรการนะครับ แต่บอกคุณผู้ชมเอาไว้ก่อน คือถ้าเกิดท่านไหนเคยสมัครคุณสู้เราช่วยเฟสหนึ่งแล้วปรากฏโดนเจ้าหนี้ปฏิเสธ ว่าคุณไม่มีคุณสมบัติสามารถเข้าร่วมโครงการได้เนี่ย คนที่โดนเจ้าหนี้ปฏิเสธไปแล้ว คุณต้องทำการลงทะเบียนใหม่ เพื่อเข้าร่วมโครงการคุณสู้เราช่วยในเฟสที่ 2 ซึ่งมีการปรับปรุงเงื่อนไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านไหนอยู่ระหว่างการรอผลการพิจารณาของเจ้าหนี้ ว่าเราเข้าได้เข้าไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเจ้าหนี้เขาจะมีการเอาหลักเกณฑ์ใหม่ที่ว่านี้ไปคัดกรองให้เลย แต่ว่าถ้าเกิดท่านไหนยังไม่เคยลงทะเบียนก็เรียนเชิญลงทะเบียนได้ ผ่านทางเว็บธนาคารแห่งประเทศไทย bot.or.th/คุณสู้ หรือไปติดต่อสาขาธนาคารเจ้าหนี้ก็ได้ครับอ่ะลงรายละเอียด โครงการคุณสู้เราช่วยเฟสที่ 2 มีอยู่ด้วยกัน 3 มาตรการ มาตรการแรกก็คือจ่ายตรงคงทรัพย์ เป้าหมายมาตรการนี้คือเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ ไม่ให้ท่านโดนยึดบ้าน ยึดรถ ยึดกิจการ เกณฑ์ที่ยังคงเหมือนเดิมกับเฟสที่ 1 ก็คือ เกณฑ์เรื่องของการทำสัญญาสินเชื่อตั้งต้น บ้านเนี่ยต้องไม่เกิน 5 ล้าน รถไม่เกิน 8 แสน รถมอเตอร์ไซค์ไม่เกิน 50,000 กิจการไม่เกิน 5 ล้าน ขณะเดียวกันก็มีการกำหนดเป็นวันที่ตัดยอดเอาไว้ด้วยเหมือนกันนะครับ ว่าหนี้ที่เขาจะมีการตัดเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา moral hazard ตั้งใจในการผิดนัดชำระ เพราะไม่อย่างนั้นถ้าไม่มีการระบุวันที่แน่นอนเนี่ยเดี๋ยวบางคนจะตั้งใจผิดนัดชำระ หลังจากผ่านมานานแล้วก็ไม่ได้อีก ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะทำให้ระบบมันมีปัญหาได้ เขาก็เลยมีการกำหนดวันในการดูสินเชื่อเอาไว้ ดูสถานะเอาไว้ณวันที่ 31 ตุลาคม 2567 นะครับแล้วความยืดหยุ่นที่ว่านี้ก็คือจากของเดิมเนี่ยคุณจะต้องค้างชำระเกิน 30 วันแต่ไม่เกิน 365 วันณวันที่ 31 ตุลาคม 67 แต่ของใหม่ก็คือต่อให้คุณค้างชำระมาไม่ถึง 30 วันหรือคุณค้างชำระมาเกิน 365 วันไปณวันที่ 31 ตุลาคม 67 คุณก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้เช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่ปัจจุบันณวันที่ 31 ตุลาคม 67 เนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ค้างชำระแล้วแต่ว่าในอดีตเนี่ยคุณเคยค้างมา 1 วันแล้วขณะเดียวกันคุณต้องเคยปรับโครงสร้างหนี้มาก่อนด้วยคุณก็สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการนี้ได้ครับนี่คือการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขให้ครอบคลุมลูกหนี้มากขึ้นแล้วสิทธิประโยชน์ที่คุณจะได้คืออะไรถ้าคุณเข้าร่วมมาตรการจ่ายตรงคงทรัพย์เนี่ย เจ้าหนี้ของคุณจะพักดอกเบี้ยให้กับคุณเป็นเวลา 3 ปีแล้วค่างวดของคุณก็จะลดลงด้วยโดยปีแรกชำระเพียงแค่ 50% ของค่างวดปกติปีที่ 2 ชำระ 70% ของค่างวดปกติปีที่ 3 ชำระ 90% ของค่างวดปกติแล้วค่างวดที่คุณจ่ายมาเนี่ยมันไปตัดต้นทั้งหมดนะครับเพราะดอกเบี้ยเขาพักเอาไว้แล้วแล้วถ้าเกิด 3 ปีที่ว่านี้คุณสามารถจ่ายได้ไม่มีบิดพลิ้วอะไรเลยเนี่ยดอกเบี้ยที่เขายกแขวนเอาไว้ให้ก่อนเนี่ยมันจะอันตรธานหายไปเลยฮะความหมายที่คุณจะได้ก็คือ 1. คุณจะมีสภาพคล่องมากขึ้นเพราะค่างวดของคุณลดลงมาเยอะเหลือแค่ครึ่งเดียวอะของเดิมคุณเคยส่งค่างวดเดือนละ10,000อย่างเนี้ยและพอเข้าร่วมมาตรการคุณเหลือค่างวดเดือนละ 5,000 อย่างเนี้ยคุณก็จะมีสภาพคล่องเพิ่มขึ้นเดือนหนึ่ง 5,000 เลยนะครับขณะเดียวกันคุณจะสามารถปิดหนี้ได้ไวขึ้นเพราะค่างวดที่คุณจ่ายมามันไปตัดเงินต้นทั้งหมดเลยครับอันนี้คือมาตรการแรกจ่ายตรงคงทรัพย์ มาตรการที่2ถัดมาครับมีชื่อว่ามาตรการจ่ายปิดจบนะฮะซึ่งมาตรการนี้เนี่ยของเดิม เขามีเงื่อนไขเอาไว้ว่าจะดูคนที่เป็นหนี้เสียคือค้างชำระมาเกิน 90 วันณวันที่ 31 ตุลาคม 67 เหมือนกันแต่ว่าเพดานยอดหนี้ของคุณที่เหลืออยู่เนี่ยมันต้องไม่เกิน 5,000 บาทสำหรับสินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่อบัตรเครดิตซึ่งเพดานมันเตี้ยมากปรากฏหลายคนบอกว่าโอ้โหฉันเป็นหนี้บานเบอะเป็นหนี้เสียเยอะกว่านั้นมากเพราะฉะนั้นแค่ 5,000 เนี่ยไม่พอไม่คารนามือก็เลยเข้าโครงการไม่ได้เพราะฉะนั้นเฟส 2 ก็เลยปรับเพดานใหม่สำหรับสินเชื่อที่ไม่ได้มีหลักประกันขยายเพดานหนี้เสียจาก 5,000 ให้กลายมาเป็น 10,000 แต่ว่าถ้าเกิดสินเชื่อไหนที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันขยายขึ้นไปอีกให้ไปเป็น 30,000 นะครับโดยหลักทรัพย์ค้ำประกันนั้นอาจจะถูกบังคับคดีไปแล้วเช่นมีการขายทอดตลาดไปเรียบร้อยแล้วหรือว่าถูกยึดไปแล้วก็เข้าร่วมโครงการได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการขยับขยายเพดานของยอดหนี้เสียขึ้นมาก็จะทำให้มีคนเข้าร่วมโครงการได้มากขึ้นแล้วสิทธิประโยชน์ที่คุณจะได้จากการเข้าร่วมโครงการจ่ายปิดจบก็คือจ่ายแค่ 10% ของยอดหนี้ที่มีอยู่แลกกับการปิดหนี้ทั้งก้อนฮะเช่นคุณมีหนี้เสียยอดหนี้อยู่ที่ 10,000 บาทณวันที่ 31 ตุลาคม 67 คุณจ่าย 1,000 น่ะแล้วอีกที่เหลือมันหายไปเลยฮะคุณสามารถปิดหนี้ได้เลยแล้วจากนั้นคุณก็จะกลับมาอยู่ในระบบสถาบันการเงินได้ตามปกติเพื่อจะขอกู้เงินในอนาคตได้ต่อไปนี่คือโครงการที่ 2 มาตรการจ่ายปิดจบมาถึงมาตรการสุดท้ายเป็นมาตรการใหม่เอี่ยมอ่องป้ายแดงนั่นก็คือจ่ายตัดต้นโครงการนี้ก็ไฮไลท์เหมือนกันครับเป็นหนี้เสียณวันที่ 31 ตุลาคม 67 แล้วมีหนี้ยอดหนี้ที่เหลืออยู่เนี่ยไม่เกิน 50,000 บาทโดยคนที่อยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยสิทธิประโยชน์ที่คุณจะได้นั่นก็คือคุณจะชำระค่างวดเพียงแค่ 2% ของยอดหนี้เท่านั้นแล้วดอกเบี้ยจะพักเอาไว้ก่อนเป็นระยะเวลา 3 ปีถ้าเกิดคุณสามารถจ่ายค่างวด 2% ของยอดหนี้ได้ตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ว่านี้ดอกเบี้ยที่เคยพักเอาไว้มันก็จะอันตรธานหายไปเลยคุณก็จะสามารถปิดหนี้ทั้งก้อนได้ไวขึ้นนั่นเองครับจากปกติ บรรดาสินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่อบัตรเครดิตเหล่านี้เนี่ยมันเป็นหนี้ก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งที่คุณจะไม่สามารถแบ่งจ่ายได้นะครับคือคุณจ่ายน้อยคุณก็จะเจอดอกเบี้ยเยอะแล้วขณะเดียวกันมันจะเกิดปัญหางูกินหางที่ดอกเบี้ยมันจะวนไปวนมาและทำให้ก้อนหนี้เนี่ยมันมีแต่พองเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแต่มาตรการจ่ายตัดต้นเนี่ยมันจะทำให้คุณสามารถลืมตาอ้าปากได้เพราะว่าดอกเบี้ย3ปีพักเอาไว้ก่อนแล้วจากนั้นก็มาผ่อนเป็นงวดๆไปในอัตราที่เท่าๆกัน 2% ของยอดหนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเองคุณจะลืมตาอ้าปากแล้วกลับมาอยู่ในระบบตามปกติได้ไวขึ้นเพราะเมื่อไหร่ก็ตามแต่คุณเข้าโครงการจ่ายตัดต้นไปปุ๊บแล้วคุณชำระงวดแรกไปปั๊บเนี่ยสถานะในเครดิตบูโรของคุณจะกลับมาเป็นสถานะ10หรือสถานะตามปกติทันทีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ3มาตรการที่ช่วยคุณให้ลืมตาอ้าปากได้จากวังวนของหนี้ผ่านโครงการล่มคันใหญ่ที่มีชื่อว่าคุณสู้เราช่วยเฟสที่ 2 ลงทะเบียนกันได้ผ่านเว็บธนาคารแห่งประเทศไทย www.bot.or.th/คุณสู้ สะกดนะฮะ KHUNSOO ลงทะเบียนกันได้จนถึง 30 กันยายน 2568 นี้หรือจะไปติดต่อสาขาธนาคารเจ้าหนี้ก็ได้รวมถึงบางท่านที่มีคนสอบถามเข้ามาเยอะมากคือพอสมัครเข้าร่วมโครงการไปแล้วเนี่ยแต่ยังไม่ได้มีการทำสัญญาใหม่เพื่อจะปรับค่างวดให้ลงไปเหลือ 50% ให้ลงไปเหลือ 2% ของยอดหนี้เลยเนี่ยแล้วในช่วงเวลาสูญญากาศตรงเนี้ยทำยังไงดีแบงก์ชาติเขาก็แนะนำมาว่าขอให้ลูกหนี้ทุกท่านช่วยจ่ายตามค่างวดปกติไปก่อนแล้วเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณได้มีการเซ็นไป สำหรับสัญญาในค่างวดใหม่ที่เข้าร่วมโครงการนี้อันนั้นแหละคุณก็ค่อยมีการไปจ่ายค่างวดใหม่ซึ่งมันถูกลงกว่าเดิมมาเยอะนะครับอ่ะอันนี้ก็ฝากเอาไว้สำหรับทุกท่านนะฮะมีหนี้ยังมีทางออกอยู่แล้วอีกนิดนึง เข้าใจอารมณ์ฮะท่านไหนที่เป็นลูกหนี้ดีอ่ะไม่เคยผิดนัดชำระหนี้ประวัติขาวสะอาดมาเลยเนี่ยมีแนวทางในการช่วยเหลืออะไรพวกเรารวมถึงผมด้วยนะ อันนี้ก็มีคำแนะนำจากแบงก์ชาติเหมือนกันสำหรับลูกหนี้ดีแล้วถ้ารู้สึกว่าตอนนี้ท่านไม่ไหวแล้วฮะก็คือการติดต่อหาเจ้าหนี้นั่นแหละแล้วก็ขอเจ้าหนี้ในการปรับโครงสร้างหนี้ก็ให้เหตุผลกับเจ้าหนี้ไปได้เลยครับว่า OT มันไม่เท่าเดิมโบนัสมันไม่มีรายได้มันไม่เท่าเดิมเพราะฉะนั้นชำระค่างวดเท่าเดิมเนี่ยไม่ไหวขอปรับโครงสร้างหนี้หน่อยซึ่งแบงก์ชาติก็มีเกณฑ์ที่เรียกว่า responsible lending ให้กับแต่ละสถาบันการเงินแต่ละเจ้าหนี้เนี่ยต้องดูแลลูกหนี้ให้ดีก่อนที่จะเป็นหนี้เสีย1เดือนจะต้องมีการปรับโครงสร้างยื่นข้อเสนอไปหรือหลังเป็นหนี้เสียไปแล้ว1เดือนก็ต้องยื่นข้อเสนอในการปรับโครงสร้างหนี้ไปด้วยอ่ะอันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับลูกหนี้ดีทุกท่านนะครับที่ประวัติขาวสะอาดไม่เคยมีการค้างชำระแต่ในมุมของพวกเราเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ได้มีมาตรการอะไรดูแลพวกเราเท่าไหร่แต่อย่างน้อยที่สุดสิ่งที่เราได้ก็คือเรายังคงมีประวัติที่ดีเพื่อจะเข้าถึงสินเชื่อต่อไปในอนาคตเช่นเดียวกันในต้นทุนที่ถูกกว่าคนที่เคยค้างชำระมาก่อนในอดีตแต่ถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆก็คือการติดต่อเจ้าหนี้แล้วขอทำการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขปรับโครงสร้างหนี้นะครับอ่ะฝากเอาไว้ด้วยแล้วถ้าเกิดท่านไหนสงสัยอะไรเพิ่มเติมโทรศัพท์ไปสอบถามสายด่วนแบงก์ชาติได้ที่หมายเลข1213นะครับ